ชื่อบทกวีว่าปริศนาธรรมยามขำขันครับ ปริศนาธรรมยามขำขัน เกิดขึ้นในเวลาว่าง เมื่อชาวสวรรค์อพยพกันมาที่ร้านกาแฟ เพื่อถกเถียงไอเดียไว้ตอบโต้ข่มเหง สติปัญญาของกันและกัน ฉันคือกวี มีถ้อยคำหลากหลาย บ้างสดดิบไร้ยางอาย บ้างประดิษฐ์ประดอยจนหน้าหมั่นไส้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ตัวอักษรหลากหลายที่เดินพาเหรดกันออกมา มีหน้าที่ตั้งคำถาม ต่อความเป็น ความตาย ต่อยามตื่น และยามหลับ สุสานซินธิไซเซอร์ เต็มไปด้วยซากปุ่มและออสซิเลเตอร์ หยากไย่พันร้อยเรียงความรก บนซุ้มเสียงที่ถูกลืม ทิ้งไว้ให้เป็นอนุสรณ์ แห่งโมงยามภายใต้ละครเคมี ที่ดิ่งเราลงสู่มหาสมุทรแห่งมิตรภาพชั่วคราว พบ เพื่อจาก เพื่อเป็นเพื่อน เกิด แก่ เจ็บ ตาย เพราะปริศนาธรรมยามขำขัน เกิดขึ้นในเวลาว่าง ทุกๆครั้งที่ชาวสวรรค์อพยพกันมาที่ร้านกาแฟ เพื่อถกเถียงไอเดียไว้ตอบโต้ข่มเหง สติปัญญาของกันและกัน ฉันทำอะไรมากไม่ได้ นอกจากแกล้งทำเป็น ผู้ดู ผู้ฟัง ผู้รู้ และผู้ถูกลืม ขอบคุณครับ